คู่นี้นะครับนี่นะฮะจัดมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ทำรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ผมใส่เกือบทุกวันนะครับจริงๆมีรองเท้าหลายคู่นะสลับกันใส่แต่ว่าตอนเนี้ย ใส่คู่นี้บ่อยที่สุดนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า มันสบายเท้ามันไม่หนีบผมไม่โป้งผมนะครับ แล้วก็นี่ฮะ เลยจัดมาอีกสองคู่นะครับ เพราะว่าเขาออกใหม่มาสองสีนี่ ดำส้มนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เลยวันนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับจัดสีนี้มาอีก เป็นดำล้วน นะครับ นี่สีดำล้วน อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะใส่คู่นี้เลยนะครับ เพราะว่าฝนข้างนอกตกปล่อยๆอันนี้ใส่โดนฝนได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นผ้าร่ม นะครับ และตรงนี้เป็นหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมนะครับแล้วพื้นนะครับเป็นยางอย่างหนานะครับ มีการลื่นด้วยนะครับเดี๋ยวใส่เลยดีกว่า ที่สำคัญนี่ครับไม่ต้องใช้เชือกผูกเห็นไหมครับ ไม่ต้องมาผูกเพราะมันเป็นยางยืดอยู่แล้ว สวมปุ๊บได้เลย นี่ สบายมาก สวมง่ายนะครับ ใส่ได้ใน ทุกสถานะ ใส่กับยีนก็ได้นะครับ ใส่กับขาสั้นก็ได้ สวยนะครับ จัดเลยต้องมีนะครับ ของมันต้องมี